โอ้ กินข้าวเสร็จแล้ว มาลุยงานต่อครับ โอ้ไม่คอยช่างสิงห์เลยเหลา เหลาน้อยไม่คอยช่างสิงห์เลย มีคอมเมนต์มาว่าเหลาอายุเท่าไหร่เหลา30กว่าแล้วครับเหลา30เท่าไหร่แล้วเหลา
ไหนผมเพิ่ง30เอง
อ๋ออายุเพิ่ง30
ครับ
เหลาอายุ30ครับ30แล้วอ๋อที่เมื่อกี้สงสัยดูที่บอกว่า อะไรนะเราบอกว่ายังไม่ทันคิดเนาะ ก็เลยบอกว่าจะคิดตอนไหน อายุ30แล้ว โอ้ หัวเทียนบอด โอ้
อะไรวะ อยากน้อยเกินคือลมแรงเกิน
ไหนบอกว่าอันนั้น ไหนบอกว่าลมจะหมดครับซื้อแล้วป่ะ
ซื้อมาแล้ว
อ๋อ
เปลี่ยนมาเช้า
นี่ครับ ไม่คอยช่างสิงเลยครับ นี่ ขัดแบบ เราขัดแบบเนี้ยขัดหมดเลยเนี่ย ให้แต่ช่างสิงมาโป๊เก็บงานนี่ โป๊เก็บงาน ช่างสิงก็ไม่มาสักที ลีลาจริงๆเลยช่างสิงนี่ เราต้องมาอันนี้อีก ขูด อันนี้ก็เอาแก๊สเป่าสีโป๊แล้วก็ขูดแล้วก็ขัดอีกไง โน่โอ้ยตานี่ลูกหมาเนาะ ลูกหมาเยอะ หมาเยอะจัดมากอำเภอบ้านกรวด ไม่มีคนไม่กล้ากับหมาเลย <laughs> คนไม่กล้ากับหมาแม้แต่ขี่มอเตอร์ไซค์หมากัดคนยังไม่กล้าตีหมาเลย กลัวเจ้าของหมาว่า ทำกฎหมายมาดีเกินครับ กฎหมายคุ้มครองหมา คนไม่กล้ากับหมาเลย เหลาเอาแก๊สเผาขูดสี พรุ่งนี้ก็ขัด เราก็นั่นไป เราก็บอกว่าฝนตกเถอะได้ไม่ต้องกรีดยาง <laughs> นั่นแหละ
เนาะช่างจะได้มาทำ
จะได้มาทำอย่างนี้ เราทำได้ทุกอย่างนะครับ แต่เสียอย่างเดียวห้ามพูดเรื่องผู้หญิงด้วยแค่นั้นแหละ ไม่รู้เป็นไงอ่ะ พูดเรื่องผู้หญิงด้วยนี่แบบโมโหใส่ผมเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> พูดจริงๆไปนี่ เหลาถ้าสมมติว่า มีคู่เนาะ มีคู่หรือมีคนมาจีบนี่ เหลาจะว่าไง ฮะ ขอคำตอบหน่อยสิ <laughs> ไม่ตอบเลยครับเงียบกริบ <laughs> นี่เหลา เอาขอคำตอบหน่อยสิ
ใครจะไม่รู้ว่าตอบยังไงหรอก
ถ้าสมมุติว่ามีคนมาจีบอ่ะ มีคนมาจีบ มีคนมาอันเนี้ยเราจะว่ายังไง ฮะ <laughs> ให้คำตอบไม่ถูกเลย โอ้ ถ้ามีคนมาอยู่ด้วยนี่ เราจะรับเขาไหม รับไหม
ครับ
รับไหม
ครับ
โอ้ย เป็นคำตอบสุดท้ายครับ ถ้ามีคนมาอยู่ด้วยเนี่ยเราบอกว่ารับ แต่ถ้าให้เราไปจีบเขาสงสัยเราไม่ไปหรอก โอ้ เป็นคำตอบสุดท้ายครับ ที่วันนี้ได้ยินกับปากเรา ถ้ามีคนมาอยู่ด้วยเราบอกว่ารับ โอ้แต่ขอคนจริงใจเนาะเราเนาะ ไม่ใช่ว่าจะมาแล้วก็ ใช้แต่เงิน ใช้แต่เงินหมด อย่างนั้นไม่เอา ขออยู่แบบจริงใจ จริงใจนะไม่ใช่จริงโจ้ <laughs> เหลาน้อยครับ เสียเขาก็ไม่ทำที่นอนให้สักที นี่เราไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยชีวิตติดหัวเก๋ง <laughs> ใช่ไหม โอ้สายนี่ก็สั้นเกิน
โอ้ยมันตกใช่ไหม ถึงอยู่ถึงอยู่
ฮะ
ถึงอยู่
ถึง เรานี่ชีวิตติดหัวเก๋ง นอนแต่ก็หัวเก๋งเป็นปีๆแล้ว <laughs> โอ้ น่าจะทำที่นอนให้สักทีไม่ยอมทำเลย ตู้เชื่อมก็มีอะไรก็มีเนาะแต่ถ้าเขามีเหล็กมีอะไรให้เราเหลือ ซื้อไม้อัดมาสักแผ่นหนึ่งก็ ทำเป็นที่นอนได้แล้ว มานอนอยู่กับโกดังสบายๆ ไฟก็มีอะไรก็มี สีโป้นี่ก็เย็นเร็วเนาะ ถ้าไม่ร้อนจริงๆก็ขูดไม่ออกอีก
เอาแต่ข้างบนมาก็ได้
เอาข้างบนก่อนข้างล่างค่อยมายืน
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ อยู่กับเรา อยู่ โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วแต่ไม่ได้เข้ามานี่หรอก เดี๋ยว เราก็จะเริ่มหนีแล้วเข้ามาแล้ว